เห็นคลิปที่อาโล่เล่นสงกรานต์กับสาวไหมที่มีคนเอามาลง
เห็นเห็น
มันมีหลายคลิปปะนั่นติทุกคน
FC FC
มันมีหลายคลิปปะนั่นติ มันมีแต่คลิปเอามาเบิ่งกระดูก
คนบางแง่ๆเขาเจ้าก็ยังตั้งใจย่างมาถ่ายรูป คนบางอะไร คนเยอะ เป็น FC FC ก็อยู่ในบ้านนั่นแหละเห็นไหมคนที่เขาส่งก็คนนั่นแหละ
คนไหน
คนที่เขาส่งคลิปลง
แม่นอยู่แต่
ก็คนนั่นแหละคนนั่นแหละ ที่ไปถ่ายรูปด้วย
ไผว่า
คนเดียวกัน
ไผว่าเขาบ่ได้อยู่ในบ้านเขาเป็นผู้หญิงอยู่ประเทศลาว
อยู่ เขาอยู่ในบ้านเขาบอกว่าเขาอยู่ในบ้าน
เขาบ่ได้อยู่
อยู่
ลาวบ่มีไลน์เด้
โอ้
เป็นอย่างที่บ่มีมีแต่แล้วแต่คน
เอ้า
มันเข้า
ที่เล่นหรือ
ในเฟซ
open chat
บ่เล่น
บ่แม่นบ่
บ่ได้ มันเข้า open chat บ่ได้หาเว้าไปทั่ว
อ๋อ
ในเฟซหรือเปล่า กลุ่มเฟซหรือเปล่า
บ่ฮู้ คนไทยไปเล่นลาวบ่ก็บ่ฮู้
คนไทยไหนเขาเป็นคนลาว
อ่ะ ปลาแห้งคือหยาบ
ไม่อยากเลย
เออบ่แม่นไม่ใช่
ลมเข้าสิ อืมเลยเขาส่งให้เบิ่งในกลุ่มซื่อๆ
นึกว่าแม่น มื้อนี้มื้อที่ตำรวจมา เขาปิด
ร้านเราขายแต่ของ
เขาปิด
<laughs> ปกติอะทุกคนมื้อใดเห็นอะโลย่างจับมือกับคนอื่นจังมาบอกหนู <laughs> เอออะถ้าหอมแก้มผู้สาวค่อยบอก
ธัญญาบ่มาบ่เพิ่นก็ว่าบ่มา ติดงาน
เดือนหน้านี่ล่ะสิหอบครัวไปเบิ่งบ้านอาโลจักรถบัสหนึ่ง
เพิ่นแม่ครูสิไปเล่นน้ำเด้ไปเล่นบ้านเด้บอกแม่เบไว้แล้ว ฮะ
หึ กลับมื้อใดตอนนี้ต้องแลกอันนั้นก่อนนะตอนนั้นกลับบ่ได้นะ
เดือนหน้า
อืมพฤษภาเนี่ยไปเลย เฮ็ดบอกพี่คิงเฮ็ดให้มันแล้วแล้วเขาบอก เหม็น ลางคนก็เหม็นปั่นซื่อๆนี่ล่ะทุกคน ปั่นรถปั่นคือน้ำปั่นปั่นให้มันมุน ถ้าเป็นน้ำก้อนเนาะ
เขาสิเฮ็ดน้ำแข็งใส
<laughs>
อืม เบิ่งมันเฮ็ด มันอยากกินปลา กินบ่ได้
เออยังบ่ตอบเลยแล้ว
มันสิหัก
มึงคลิปเขาเท่าไหร่อะ
หากะลง มันหากะออก
คลิปนั่นคลิปเก่า
50,000
ทำไมมันไม่ไปของมันของเพิ่นอ่ะ
ไม่รู้
ควักปานใดก็บ่ให้กินจักเที่ย บ่แม่นปลาร้าเดะ
น้องกินอะไร กินอันนั้น กิน ตะบักมุง ปลาเผาเบิดตัวหนึ่ง
ตัวบางไงตัวเท่าใด
120
อ้าวเหรอค่าส่งเท่าไหร่แพงไหม
ค่าส่ง
หน้าหมู่บ้านเด้
25 บาท
ร้านไหนวะ
อันหน้าหมู่บ้านบ่มีเหรอ
อุ อย่าง ดีเนี่ยร้านนี้แหละที่กูสั่งตลอด
ทุกคนเบิ่งมันนี่ เบิ่ง
อู้
มันสิควักหนูเบิ่งเลย อย่ามาว่ามันเอียงคอ น่ากินจังเลย
น่ากินจังเลยนะ น่ากินจังเลยกินหรือเปล่านะ กินไหม จะกินหรือจะไปเที่ยวนะ จะกินหรือจะไปเที่ยวดีนะ
<laughs> มักซะแล้วมื้อเจ้า เขาเจ้าหัวขวัญ
อีบ้า มันเป็นบ้า
<laughs>
4.4
จับค้างให้เบิด
4.2จะเต็ม5แล้ว
มันนี่งงๆ เอียงคอฟังใช่วันนี้เป็นหมาที่แบบ สมาธิดีมากทุกคนเวลาพูดอะนางจะเอียงคอฟังอย่างนี้แหละ สิล่ะ ธัญญาไปรับอโลดตอนไหนนี่เด <laughs> มื้อเช้านี่เด
เมื่อวานตอนคืนเมื่อวาน รับเมื่อวาน
เกือบบ่ตื่นมื้อเช้าได้กาปลุกปิกแหม
เออเขาก็ปิดคือกัน
คนดู1,200ขายของไหม
<laughs> ปักตะกร้า
เติมอะไร
นี่ อืมบ่ได้ กูปิดไว้ ต้องไปเปิดก่อนนะ
พี่หนัง
ปิดตะกร้า เพราะว่าถ้าเขาสั่งเราบ่ได้ไปส่งแล้วมันอันนี้ ก็เลยปิดไว้ก่อน
เอ๊ะ
เนี่ย
ที่เขาบอกไป ที่เขาบอกไปคือคลิปเพลินเลยอ่ะ
ไปแบบไหนมันย่างได้เหรอ
หืม
มันย่างได้เหรอ
No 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 ไม่ได้
ขายของไหม แม่นไม่ได้ขายหลายมื้อนะ ขาย จะไปลาววันไหนไม่รู้
เออมีพี่ในบ้าน บอกว่าแป้งชาเขียวเอ้ยหมดแล้วปะนะ
เอาว่าล่ะ เพื่อที่เอาหยังแน่ ถ้าเขียวยังเต็มอยู่ทุกคน
ชาเขียว
แล้วชาเขียวกับชาไทย
ชาไทย
ถ้าเขียวท้าไทยเนี่ยเต็มอันเนี้ยอยู่
โกโก้ก็เหลือนิดนึง
เหลืออย่าง
พฤษภาเด้อ
เหลืออย่างละ
เบิร์ดเดย์เนี่ย
เหลืออย่างละร้อย
เออเหลือยังละร้อยกลัวเบิร์ดนี่ก็คือเบิร์ดแล้วเพราะว่าของมาพฤษภา
ชา เนี่ย
ปันเก่งไปหาปันสลอดด้วยเจ้านะ
ชา
อย่าไปหาบอกกันปันสลอด <laughs> มันถูกหลายได้ปันสลอดนะ
มันนี่ มันนี่คือเป็นจังซี่
โอ้เพิ่นเป็นบ้าตี
อหย่าง
นั่นน่ะ
ทำไมกิ้มแขนมากิ้มแขนกู
ตื่นมันตื่น
<laughs>
เวลาวันไหนคะไม่รู้ ยังไม่รู้ครับ
เนื้อแน่นดีดีซะบักแตงโม
กินแตงโมแล้วสดชื่น
มันเคี้ยวเขาเหรอ
มันเขี้ยวแปลว่าไงแปลว่าไงมันเขี้ยว
หืม คันแก้วอ่ะ
คันแข้ว
<laughs> เธอคันแก้วเขาเหรอ
เดี๋ยวเข็มมาปัก
ฮะ
เดี๋ยวเข็มนี้มาปักแล้วก็แทงลงไป
เธอคันแก้วเขาเหรอ
บ่
หืม
บ่
บอเราทำไมเขาแบบนี้นะ
คันกับเก่าเลยนะไม่ได้คัน
ยาลูกมันก็เป็นฟรี กินไม่ได้
130,000เห็นไหมเขา repost เห็นไหม
ค่อยๆกิน
ไม่เมน ขึ้นมา repost ขึ้นก็ต้องไปคอมเมนต์อย่างซี่ มันก็ขึ้นมา repost
พี่มิ้นลี
ก็รีเลยไหม คนตั้งติดตาม3.7 ล้าน
เขารีของตัวเองไม่ได้เหรอ
รีของตัวเองบ่ได้
เอาโลลองเพลง
รีไม่ได้
ร้องเพลง จีบย่าเพลงหนึ่ง
นี่ไง
เด้อไปซีเฮ็ดคลิป <laughs> ให้โลร้องเพลงด้วยป่ะเนี่ยทุกคนเปลี่ยนกัน
ข้อมูลกัน
ก็ต้องหัดเราก็หัดของเราม้วนๆนะ
เอาไม้มา
อืม
มีช่อม
เราใส่ไม้อะไรอ่ะ
ก็ว่าคุณอาจจะต้องไปซื้อไม้แล้วล่ะ
ไม้อ่ะมี
เอาไม้ลำโพงมา ก่อน
ซื้อทานว่าเรียนคือ
นอนสิห้องคือมือ
ไม้สองอันสองตัวคุณ
อย่ารำคาญนะ
บอกว่ารำคาญเขาดิอดฟังให้ได้
หืม
เขาสิอดทนฟังเต็มที่
ให้รางวัลนะ
ซื้ออะไรให้อาโล่อยากดูเหรอเดี๋ยว
ให้รางวัลนะ
อันนั้นเขามาส่งแล้วป่ะ
อะไร
เอายางยืด
เอาอันที่เพิ่นเฮ็ดมึกอยู่ตรงห้องมันเป็นหยังซะ
อันนั้น เอิ้นมา อัน วางมือนะฮะอีกอันนึง
ให้รางวัลลูกอยู่บ้าน
สร้างสองอันตัว
ลูกอยู่บ้านหลายวันให้รางวัล
ฮะ
เห็นบ่สร้างสองอันตัว
นะ
มียางยืดด้วยเบิ่งรายการสั่งซื้อ คนต่างประเทศนี่ เขาตดตอนกินข้าวนี่มันเป็นอย่างไรได้คนเอื้อมนี่เขาจะไล่ออกจากโต๊ะ
อ่านคอมเมนต์มึง
ต้องกันนานๆ คักๆหน่อย
อุ๊ยมันออกเองได้ว่างั้นนะมันกินบักอันนี้หลายโพดมันกินบักอันบักแตงโมหลายโพดแหมมันเลยออกมาเอง
นี่ แล้วมันก็เขียนว่าเข้ารับพัสดุแล้วเดิน
หนูไม่ได้ตดหนูเยี่ยม
เดินเดินเดิน
เออทุกคนคิดว่าตดเพราะเขาบอกเขาเจ้าเขาบ่ได้ตด
นี่ก็เขียนว่าเข้ารับพัสดุแล้ว
แปลว่าเขาเจ้าเขารับพัสดุบ่ได้เกี่ยวกับว่าเขารับพัสดุ
เห็นบ่
หนูเยี่ยมมันออกเอง
มันสั่งอีก
หืม หืม
นี่มันสั่งบ่นี่
แส
มันจัดส่งแล้วนี่จัดส่งแล้ว
แมน
แล้วเขา
เข้ารับพัสดุแล้วคือขนส่งรับพัสดุจากร้านค้า
ถูกรับแล้วในขณะที่อยู่บางบัวทอง
อยู่ใส่มี
บางบัวทอง
ไกลมากเลยแม่พรุ่งนี้วันทำงานด้วย
เนี่ย
จะส่งที่ 18
ใช่ไหมพรุ่งนี้วันอะไร
17พรุ่งนี้18ทำงาน
อ๋อพรุ่งนี้วันอะไรอ่ะ
วันอังคาร
รถติดมากวันทำงานวันแรกทำไงดี ออกกี่โมง
อ๋อไปถ่ายอยู่บางบัวทองเหรอ
Yes
นี่
เขานัดจากโมง
ถ่ายพรีเซนเตอร์ไงเธอ
อยู่ไหน
บะไกลอยู่ไกลมาก
บางบัวทองเป็นพัสดุ
พระเจ้าส่งโลให้แล้วบ่
9 โมงเช้าออก7 โมง
อยู่บางบัวทองเปิด GPS แล้วแม่นบ่
บ่แม่นบางบัวทองเป็นพัสดุซื่อ
แล้วคนเว้าอีหยังบางบัวทองทุกคนเป็นพยานไว้ตะเกียนหนูถามว่าถ่ายที่ไหนบอกว่าถ่ายที่บางบัวทองแม่นบ่มึง
บ่
บ่
ได้ยินคือ
ได้ยิน
แม่น
กูบ่
บ่ได้ยินบางบัวทองซื่อๆแต่บ่รู้ถามกันว่าหยัง
เอา บางบัวทองที่ว่าเขาว่าพัสดุบางบัวทอง
แต่กูผิดเองสั่น
ยอมรับซะ
ขี้ข้านเปิดว่าแป้ง แจ้งเปิดจ้ะอยู่แถวบ้านพี่เกาะห่างจากบ้านพี่กอบ7 กิโล บ้านพี่กอบอยู่ไส
โอ้โคตรไกล
อยู่ไสบ้านเราอยู่เวิร์กพอยต์บ่แม่นติ
อืม
อืม
นั่นล่ะห้าเที่ยห้างออกมาทางบ้านเฮา7 โล
อืม
ห้าเที่ยห้างออกไปทางดอนเมือง
ออก 8 โมง
มาทางดอนเมืองห้าเที่ยอยู่แถวรังสิตจังซี้
ออก8 โมง
คนละเรื่องเดียวกันอีกแล้วใช่ บ้านเราเน้นพูดคนละเรื่องใช่ไหม